สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการครัวแล้วแต่เมา อ๋ออันนี้เสื้อแขนยาว <laughs> ไม่ต้องปิดจักรแลมาดามเม้าท์เตรียมอัดแบบว่าเฮ้ยหลายๆเมนูเพื่อต้อนรับเทศกาลกินเจ อิ่มบุญนะ <laughs> ด้วยความที่อีฉันนะคะมาดามเม้าท์ทานมังสวิรัติอยู่แล้วนี้แต่พอเทศกาลกินเจปุ๊บก็ดีนะดิฉันก็หาของกินง่ายแต่มันแบบว่าเฮ้ยหลายๆปีที่ดิฉันเห็นเนี่ยก็คือว่าหลายๆคนก็จะแบบเฮ้ยมันจืดว่ะอะไรอย่างนี้หรือแบบเบื่อแล้วอยากกินเจสไตล์อีสานจริงๆการกินเจมันก็แบบว่าถ้าเคร่งครัดเขาก็จะแบบเฮ้ยต้องจืดใช่ปะแต่บางคนแบบไม่ไหวว่ะจะแตกเจให้ได้ขออะไรแซ่บๆไปกระแทกปากหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้มาดามเม้าท์ก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะเป็นอาหารเจที่แบบว่าเฮ้ยเจสไตล์อีสานเว้ยแซ่บๆก็เหมือนกับข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันน้ำพริกลาบอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นเจนะคะคลิปนี้เป็นเมนู น้ำพริกตาแดงเจ เครื่องปรุงก็จะมีนี่เลยนะคะเป็นปลาเค็มเจนะปลาเค็มเจหาซื้อที่ไหนพวกของเจเจพวกนี้ของแบบของแห้งอ่ะ ส่วนเครื่องปรุงส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนหาซื้อได้ที่ ซอยนวมินทร์46อ่ะหน้าวัดสันติอโศกแกมันจะเป็นชุมชนมังสวิรัติใหญ่ๆเลยแล้วก็แบบเฮ้ยมีของเจขายเพียบปลาร้ามีทุกสิ่ง ปลาร้าเจโปรตีนเกษตรนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย ทุกสิ่งสับนะคะเราก็จะมาแบบทอด ส่วนผสมกันก่อนนะพริกค่ะจะเป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่อย่างนี้กับพริกแห้งเม็ดเล็ก อัตราส่วนเท่ากันเลยแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเผ็ดก็เอาไอเนี้ยอัตราส่วนเยอะกว่าอันนี้อัตราส่วนน้อยกว่าเพราะอีตัวเล็กเนี่ยเผ็ดกว่าเว้ยคั่วแกมันจะหอมขึ้นอ่ะเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะมันจะกรอบๆเว้ยถ้าเกิดว่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งมันจะกรอบขึ้นแล้วมันก็จะตำง่ายขึ้น นะอ่ะเราก็มาตามไปนี้ก่อนเว้ย เหตุผลที่ให้ตามแยกกันเพราะมาดูในครกเลย เพราะว่าไอ้ปลาเค็มเจเนี่ยมันจะหนืดมากแกถ้าเกิดเอาพริกลงไปตามหน้าโอ้โหมันก็ยังไม่ละเอียดอะแกทำปลาเค็มเจให้มันแบบฟูๆเพราะว่าเดี๋ยวพอใส่น้ำปุ๊บมันก็จะแบบฟูขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นช่วยตัวช่วยเก็บรสชาตินะเจเสร็จละเราก็มาใส่มาตำพริกก่อนเลย เดี๋ยวดิฉันจะส่งพริกไปให้ผู้ชายตำนะคะเพราะว่า คนเป็นคนที่แบบเอ้ยเป็นผู้หญิงแขนเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเสร็จแล้วจะมาผสมให้ดู พริกตำเสร็จแล้วนั้นก็มาค่ะ ใส่ หูเฮ้ยมันจะเยอะไปไหมเนี่ยจากนั้นก็ใส่ปลาร้าค่ะปลาร้าเจนะคะ นี่จะหมดปุกแล้วนะ
ถึงขั้นขอดกระปุกกันเลย
เอาใส่น้ำร้อนลงไปนะขั้นตอนนี้ ก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะนี้เราก็ผสมค่ะ จะมีชีใบเลื่อยดูเหมือนถ้วยจะเล็กไปถ้าแบบว่าเฮ้ยมันแข้นไปมันแห้งไหมก็ใส่น้ำเติมลงไปอีกน้ำมะขามค่ะใส่ลงไป รสชาติมันจะเป็นไงมาดามรสชาติมันจะแบบว่าเค็มเค็มนำตัดหวานนิดๆมีเปรี้ยวหน่อยๆจากนั้นก็ซีอิ๊วขาวเว้ย ไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าอีปลาเค็มเจเนี่ยเค็มอยู่แล้วตัดด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะนิดหน่อยจริงๆ น่ากินชิมเลย กุลสตรีเขาชิมกันแบบนี้เว้ยแย่ ได้ละมาจัดจานกันค่ะคุณจริงๆอะผักทอดจะเลิศมากแต่หาไม่ทันคิดว่าผักทอดส่วนใหญ่ก็มันก็ต้องยุ่งยากเพราะมันใช้ไข่ไม่ได้ใช่ปะล่ะ อ่าฮะ ไม่เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกตาแดงเจสูตรนี้สูตรของหญิงแม่ของดิฉันเองนะคะหญิงแม่แบบว่า ประทานมาให้ซึ่งตอนนั้นดิฉันยังไม่ได้กินเจมังสวิรัติ ก็เขาจะใช้เนื้อปลาแทนปลาเค็มเจดิฉันพอมากินเจนานๆปุ๊บก็เลยหาโน่นหานี่มาใช้แทนกันได้นะเก็บใส่ตู้เย็นได้ถ้าช่องฟรีซประมาณ3 อาทิตย์จะกินก็แบบว่าค่อยๆตักมาแบ่งมาใส่แบ่งมาใส่นี้เลิศเสร็จแล้วอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับเทศกาลกินเจก็หวังว่าจะช่วยทำให้หลายๆคนกินเจครบ10 วันนะคะแล้วก็ไม่ขาดชีวิตชีวาผิดเกินไปนะโอเคถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะรับฟีดของ YouTube วิดีโอของดิฉันได้อย่างรวดเร็วอย่าลืมมา subscribe เป็น Family เดียวกันที่ youtube.com/beautymouthsy นะคะ พูดคุยกันได้รัวๆมีคำถามถามได้อยากได้เมนูอื่นก็ทำได้เช่นกันนะคะไปพูดคุยกันได้ที่ www.facebook.com/beautymouthsy เช่นเดียวกันและสูตรนี้นะคะmadammouth ก็จะรวบรวมไว้ที่ www.beautymouthsy.com นั่นเองวันนี้มาดามเม้าท์ขอลาไปก่อนกับน้ำพริกตาแดงเจ